จุดห้า ลิตรเนาะ
หนึ่งจุด
หนึ่งจุดสองลิตรประมาณสองลิตร
ประมาณสองลิตรอ่ะ
สามสองหนึ่ง
เราก็เตรียมนี่ฮะขวดน้ำแบบนี้เหลือใช้เรามีทุกบ้านอยู่แล้วประมาณสองลิตรนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าแล้วก็เบกกิ้งโซดาแล้วก็น้ำส้มสายชูแค่นี้จบ ทำได้เลยง่ายๆวิธีการดูว่า daddy จะทำได้หรือ daddy จะ fail <laughs> อ่ะ daddy ทำให้ดูไว้ง่ายๆเลย น้องปอน้องปอวางให้ daddy เฉยเลยไม่ใช่ถาดนะลูกน้องปอถือไว้นะโอเค อ้าวอย่าเพิ่งสิลูกไม่ใช่อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนะเสร็จปุ๊บอ่ะพี่ทำให้ดูเฉยนะว่ามันใช้จุกไม้กอล์ฟธรรมดานะครับแล้วพี่ก็จะทำอย่างนี้แล้วหมุนมันลงไป พอ
เดี๋ยวมันกินไปด้วยนะ
เราเราก็ตรงตรงตรงนี้ค่อยๆทำนะฮะแล้วก็ค่อยๆหมุนมันลงไปธรรมดาหมุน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 แต่นี้ทำด้วยกันสองคนโอเค โอเค พอแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหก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 
อยากถืออันนี้เอง
ระวังมือเปื้อนนะลูกระวังมือเปื้อนนะลูกนะ โอเคหยุดพอแล้วพอแล้วโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ้าวน้องพ่อไปอยู่กับคุณแม่
แม่จ๋าแม่จ๋าถอยไปตรงนู้นตรงตรงแถวก้อนหิน
ไปไปยืนด้วยกัน
น้องพ่อไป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  มันจะพุ่งไหมอะ จะพุ่งไหมอะ
เอายัง
นับเลยน้องพ่อนับ
หนึ่งสองสาม
ต้องใส่สุดเลยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวนี้จะปิดฝานะแล้วเดี๋ยวขวดน้ำนี้จะกลายเป็นจรวดนะลูกนะดูนะ
น้องพ่อนับน้องพ่อนับให้แต่นี้เลย one two three
สองสองสาม
อุ้ย มันจะขึ้นไหมอะว้าย
ว้าย
ว้าย
ว้ายมันไปแล้ว
มันแค่นี้อะมันไม่ขึ้นแล้วอะ
มันไม่แน่น
อ๋อไม่แน่
มันไม่แน่นครับ
เราใส่สุดแล้วนะ
มันไปไหนแล้วอะ
หายไปแล้ว
มันหายไปไหนแล้วอะ
การเห็นออกไป
ฮะ
ถ่ายทันเปล่า
มันไปไหนไม่รู้อะ นู่นเหรอบ้านเขาใช่ไหม
ผมก็ต้องมาเลย
เลอะเลยอะแดดดี้
ตอนแรกคิดว่าเฟลแล้ว
บ้านคุณเทรนเนอร์
ไล่ไปบ้านคุณแทนเนอร์ ถ้าคุณนันที่มีแทนเนอร์ดูอ่านอยู่อ่านขออภัยด้วยนะฮะมีขวดไปตกบ้านคุณแทนเนอร์หนึ่งขวดของอันนี้นะครับ
น้องพอสกปรกลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้องพอตะกี้ดูดูจรวดทันไหม
แต่เราถ่ายไม่ทันใช่ไหมเมื่อกี้
ผมเห็นตอน
แล้วแล้วเห็นการตกใจของเรา
เห็นตกใจแต่จรวดไม่ได้เห็น
ตกใจนี่สนุกกว่า
แต่ว่าจรวดมันเห็นแค่
นะจ๊ะจากสระว่ายน้ำก็ถึงเวลาช่วงภูริศเป็นนักวิทยาศาสตร์กันจ้า เราต่างเคยเล่นจรวดตอนเด็กๆกันที่แบบมันแบบเป็นการทดลองใส่สารเคมีกันต่างๆแต่บางทีเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรถูกไหมอันนี้ทุกคนสามารถทำตามได้ในช่วงหยุดอยู่บ้านนะฮะแบบไม่อันตรายแล้วก็สามารถทำได้เองเราก็เตรียมนี่ฮะขวดน้ำแบบนี้เหลือใช้เรามีกันทุกบ้านอยู่แล้วประมาณสองลิตรนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าแล้วก็เบกกิ้งโซดาแล้วก็น้ำส้มสายชูแค่นี้จบวิธีการดูว่า daddy จะทำได้หรือ daddy จะ fail <laughs> เราจะใส่น้ำส้มสายชูหนึ่งถ้วยเพราะฉะนั้นจำง่ายๆคือสองต่อหนึ่งนะจ๊ะทุกคน
ครับ
โอ้ยตื่นเต้นอะ daddy กลัว daddy fail อะ หลังจากนั้นนะครับสิ่งที่เราจะต้องมีคือเราจะต้องมีฐานแบบนี้นะฮะเป็นฐานไม้แล้วก็ต่อน็อตเข้ามาซึ่งจริงหาได้ง่ายๆนะครับ หมุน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  น้องพอกับแม่จ๋าถอยไปคนละหนึ่งก้าว
ทำไม daddy นิ้วก้อยสั่นแล้วล่ะเมื่อกี้ จริงเหรอ ว้ายมันไปแล้ว
แต่ใส่สุดแล้วนะ
บ้านคุณเทอร์เนอร์
บายบายบ้านคุณแทนเนอร์ ถ้าคุณนันที่มีแทนเนอร์ดูอันอยู่อันขออภัยด้วยนะฮะมีขวดไปตกบ้านคุณแทนเนอร์หนึ่งขวดของอันเองครับ ลมแล้วนะฮะ น้องพ่อเดี๋ยวนี้ปล่อยจรวดแล้วนะ เราต้องรอเราต้องรอเราต้องใจเย็นเราต้องใจเย็น be careful
คือจะบอกว่าน้องพอหัวใจเต้นแรงมาก
ลงไปนู่นเลย ปุ้มไปเก็บก่อนเดี๋ยวนี้ไปเก็บก่อนป้าเอถือป้าเอถือ
เอ๋ถือ